นะครับไปรับส่งพี่น้องไปโรงพยาบาลหนองบัวโรงพยาบาลศรีนครินทร์โรงพยาบาลศูนย์อุดรนะครับพี่น้องครบ6อำเภอ24 ชั่วโมงครับพี่น้อง แต่ต้องใช้เงินอบจ.อุ้มไว้กว่า 20 ล้านนะครับแต่ตอนนี้ทุกรพ.สต.สามารถมีเงินบำรุงช่วยเหลือตัวเองได้แล้วครับพี่น้องนะครับเครื่องวัดดัชนีมวลกายตรวจน้ำตาลในเลือดอัตโนมัติมาถึงแล้วครับ เครื่องตรวจช่องหูช่องปากชนิดกระเป๋าหิ้วมีคอมพิวเตอร์ก็มาถึงแล้วครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผมวุฒิพงษ์ศิริสถิตย์ครับหรือดร.บุบครับอดีตนายกอบจ.วันนี้ในฐานะผู้สมัครนายกอบจ.เบอร์ 2หัวหน้ากลุ่มเพื่อคนหนองบัวนะครับพร้อมกับทีม ผู้สมัครสอบจ.ในนามกลุ่มเพื่อคนหนองบัวนะครับ ครับสำหรับที่ผ่านมาในการบริหารงาน 4 ปีต้องยอมรับครับว่า 2 ปีแรกเราเจอกับสถานการณ์โควิดนะครับ 19 เพราะฉะนั้นในช่วงนั้นก็การบริหารงานงบประมาณต่างๆก็ลงทุ่มเทลงไปด้านโรงพยาบาลสนามแล้วก็การควบคุมป้องกันนะครับโควิดนะครับอาจจะทำงานได้ไม่เต็มที่นักแต่ 2 ปีหลังมานี้เราทำงานได้อย่างเต็มที่แล้วเราเป็นหนึ่งใน 6 อบจ.ที่กล้าตัดสินใจรับถ่ายโอนรพ.สต.มาครบ 100% เพื่ออยากทำงานด้านสาธารณสุขให้กับพี่น้องชาวหนองบัวลำภูอย่างเต็มที่ครับ ครับวันนี้มาขอขันอาสาสารงานต่อก่องานใหม่ในการรับใช้เป็นนายกอบจ.สมัยที่ 2นะครับกับนโยบายก้าวหน้าเพื่อพัฒนาหนองบัวลำภูนะครับนโยบายหลักๆของเราก็คือชีวิตดีสังคมดีสาธารณสุขดีอาชีพดีนะครับสิ่งแวดล้อมดีการศึกษาดีนะครับแล้วก็เกษตรดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากจะ ตอนนี้รพ.สต.ถ่ายโอนมาอยู่กับอบจ.แล้วถึง 83 แห่ง 100% ตั้งแต่แรกแล้วนะครับก็อยากทำงานด้านสาธารณสุขอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นการพบหมอใกล้บ้านระบบ telemed นะครับหรือว่าเราพัฒนานะครับวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ทันสมัยออกหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่นะครับแล้วก็ รถตู้ไว้บริการรับส่งพี่น้องทั้ง 6 อำเภอตลอด 24 ชั่วโมงนะครับส่วนด้านอื่นๆนะครับก็ด้านสังคมด้านอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะสนับสนุนนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านชรบอสมนะครับซึ่งเขาเหล่านั้นไม่มีเงินประจำนะครับชรบเนี่ยไม่มีเงินเลยส่วนอสมมีค่าตอบแทนเพียงเดือนละ 2,000 บาทนะครับเพราะฉะนั้นเรามีสำหรับผู้สูงอายุเยาวชนโครงการกีฬายาเสพติดต่างๆเพราะฉะนั้นจึงเขียนเป็นนโยบายออกมานะครับเพื่อจะจัดงบประมาณไว้สำหรับสนับสนุนนะครับชรบอสมตำบลละ 1 ล้านบาทครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับจะสนับสนุนงบประมาณผ่านทางอบต.เทศบาลอีกแห่งละ 1 ล้านบาทครับผม ฝากพี่น้องประชาชนชาวหนองบัวลำภูของเราว่า 1 กุมภาเข้าคูหากาเบอร์ 2 ทั้ง 2 บัตร 2 ใบด้วยนะครับขอบคุณครับ